กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame อยู่ผมนะเกม Samkok ใหม่มาแล้วจากค่ายดัง X7 Game นะก็ถือว่าเป็นงานดีแนวตั้งอีกหนึ่งเกมสำหรับคอ Samkok ไม่ควรพลาดนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านเป็นท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าเป็น Wuthering Waves เซโซโลคาบา PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact นะฮะอิตาเลียรีสตาร์ทนะฮะ แล้วก็ฝากไปด้วยสลับกันดั้มนะแพ็คใหญ่นะใครไม่มีเพจเปิดตู้ limited แล้วก็นี่เลยนะแพ็คเหลือ 1,690 ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้แล้วก็ อันนี้ด้วยครับ ใครเล่นอยู่นะก็รับเติมด้วยแล้วก็รีเมนโทนะ ก็ทักมาที่เพจนะรีเมนโทรับเติมหรือยังครับพี่ก็ไลน์แอดเฟซบุ๊กตามนี้เลยนะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องงดไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับผม ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะ มา เราจะเลือกเป็นจอมยุทธหญิง หรือจะจอมยุทธชายนะฮะ ก็ตั้งชื่อไปนะผม ไม่ได้ฮะมันต้องใช้ภาษาจีนก่อน เนี่ยภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ ลิงก์เดี๋ยวทิ้งใต้คลิปเนี่ยชื่อบางคนอาจจะไม่ตรงแต่ดูรูปแอปไว้เนี่ย รูปแอปในลิงก์แบบไหนก็แบบนั้นเลยนะครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นตัวเล็กๆน่ารักน่ารักน่าเล่นนะเล่นในมือถือ แนวตั้งได้สบายนะอันนี้ก็ ฉากแรกนะเข้ามาก่อนไปเยี่ยงเลย มาคู่พี่น้องเลยนะผมเนี่ย พี่กวนกับพี่เตียวเนี่ยนี่ฮะสวยนะเนี่ย นี่เนี่ยมันต้องอย่างนี้เนี่ย ถ้ามีภาษาไทยนี่แจ่มเลย นี่ฮะโอ้โห cutscene อลังการล้านแปด นี่อันนี้ก็ เล่นตามที่ NPC แนะนำไปนะผม <coughs> นี่อันนี้ก็ได้จูนี่มาครบเซตเลยนะ จูล่งของตรงเอ้ยไม่ใช่ใครวะเนี่ยจำไม่ได้ นี่ตัวหลักเราอยู่ข้างบนนะ ไปเยี่ยง โอ้จูล่งโคตรโหดนะ อันนี้น่าจะเป็นขงเบ้งนะ ฮะ เท่นะงานดีสโตนอกไม่ควรพลาดสำหรับ สาวกเกม Samkok นะ อัปเกรดไป ใหม่ล่าสุดนะจากค่าย X7 Game นะ นี่งาน artwork ดีครับนี่สวยเลยนะ ตัวละครก็เล็กๆเท่ดี แต่ว่า skill CG skill นี่อลังการนะ หวือหวาได้เลยอันนี้คูณ2แล้วนะผมเปี้ยงเนี่ย โอ้โห อย่าบอกนะนี่ตัวแจกของเราเนี่ยผม นี่อันนี้น่าจะเป็นโจรผ้าเหลืองนะตัวนี้ เหมือนใน ตามหนังอะ นี่ ต้องมีคนมาช่วยใครดูนะ ต้องเป็นพี่กวนแน่ๆอ้าวนี่จูล่งของแท้อยู่นี่ โอ้โหตัวแจกยังเหมือนเนี่ยนี่จูล่งของแท้นะ เนี่ยมันจะมีแอปแปลภาษาอยู่ตรงนี้ครับผมโอ้ดูคลาสสิกจูล่งโคตรเท่นะ เดี๋ยวค่อยดูนะ ก็ถ้าเวลาอัพตัวละคร งงก็เนี่ยกดแอปขึ้นมานะครับ นี่ กดแปลภาษาเนี่ย จะเอาแว่นขยายหรือบรรยายเอาหน้าจอดีกว่านะ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นภาษาไทยนะผม แล้วก็เริ่มต้น แค่นี้เอง ถือว่า CG ทำดีนะครับผม เอาเรื่องแนวตั้ง ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ นี่ครับได้เปิดกระชาแล้วนะโอ้โหขุนพลเพียบนะฮะ เตียนอุยนะ น่าจะโหดจูโล่งโหดนะเมื่อกี้ นี่จะ ตัวแจกครับผมโอ้โหมาอีกแล้ว <laughs> ชื่ออะไรวะลืมแล้ว ที่เห็นมาเมื่อกี้คือ น่าจะตัวแจกหมดนะผม ยืนแบบนี้ไปก่อนนะ เราก็กกเขียวเลยนะผม เดี๋ยวไปดูว่ามี โค้ดอะไรใส่ได้บ้างเนี่ย เนี่ยยังไม่เลิกสอนนะครับเดี๋ยว นี้รับกล่อง FK ไปนะ เล่นเหมือนไอเดนทั่วๆไปครับ นี่ให้อัพเวลตัวนี้นะผมอัพไปก่อน อ่ะเลิกยัง เลิกสอนแล้วครับผม อ้าวยังครับผม เนี่ย skill สีสัน เอฟเฟกต์ เอาเรื่องเลยนะฮะ นี่ฮะ ต้องทำ quest ตามนี้ให้ได้ฮะ สงสัยมันจะสอนเราถึงด่าน2กว่าเลยผมว่านะ โอ้ยตัวนี้ skill คือ กำจัดศัตรูได้แล้วก็ตีต่อเนื่องเลยนะฮะ พอละมั้ง ไม่แย่ งานดี มีแอปแปลภาษาไม่ต้องกลัวนะฮะ นี่ได้แล้ว10ใบนะนี่เปิดกระชาของจริงแล้วนี่10ใบนะ นี่ อันนี้แหละครับ จุดรีของเรา จะได้อะไรครับผม10ใบแรกครับตัวทองนะฮะ มาไหม มาครับผม1ตัว โอ้โหใครวะเนี่ย โอ้โหได้เวทตัวฮิวหรือเปล่าครับผม <laughs> ต้องแปลดู skill เอานะฮะ ไม่ใช่มันตัวแจกหรือวะเนี่ย ตัวผู้หญิงฮิวแล้ว โอ้โห มันไม่ได้ฮิวนะมันเป็นจอมเวทนะเนี่ย เนี่ยสายมันเป็นสายเวทนะฮะ เนี่ยแปลทั้งหน้าจอนะผม อ้าวไม่แปลวะ <laughs> อ้าวเด้งด้วยแอปแปลบูดเลย เดี๋ยวออกเข้าใหม่ก่อนนะครับ ไปแปลทั้งหน้าจอตะกี้เด้งเลย อ้าวเข้าไม่ได้อีกเลยอะไรวะ ชื่อภาษาไทยก็ Samkok ยุทธ วีรบุรุษนะ อ้าว เป็นอะไรอะ เฮ้ย ผมไปกดอะไรวะต้องลงใหม่นะ ผมไปกดอะไรผิดวะเนี่ย จะพาไปดูกล่องของขวัญสักหน่อยว่ามันได้ไหม เดี๋ยวนะฮะ มันอาจจะ accident โปรแกรมจำลองก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่มาแล้วนะฮะ ก็ถ้ามันเด้งออกก็เอาออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่จนกว่าจะเข้าเนาะ เพราะค่าย X7 Game ก็ ถ้าเป็นเซิร์ฟจีนอย่างนี้ก็จะมีปัญหาเรื่อง เซิร์ฟเวอร์ไม่เสถียรก็โหลดแอป Dolphin มาก็แล้วกันนะครับช่วยในการเล่น หรือไม่ก็ต่อ VPN ไปเลย VPN CN ไปเลยนะฮะ ก็ gameplay แล้วนี้แหละประมาณนี้นะฮะ ยังไงก็ขออภัยด้วย ผมอัดสดๆไม่ได้ตัดต่อแต่อย่างใดนะฮะก็ลองไปเล่นดูแล้วกันนะฮะลิงก์ใต้คลิปก็ถือว่าเล่นเพลินอยู่นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม